สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกันอยู่เป็นประจำนะคะสำหรับใน episode นี้หวานก็จะมา spoil นะคะ ในนิยายต้นฉบับแล้วกันค่ะ ก็ฟังไว้เป็นแนวทางนะคะ แต่ว่าดูทรงแล้วในส่วนของละครก็มีการเปลี่ยนในรายละเอียดไปเยอะเหมือนกัน แต่จริงๆแล้วหวานก็ยังมีความคาดหวังว่าจุดจบของตัวละครแต่ละตัวที่เป็นในตอนจบนั้นน่าจะเหมือนกับในนวนิยายต้นฉบับนั่นแหละค่ะพระเอกนางเอกของพวกเรานั้น happy โคตรๆนะคะ ก็จะมีเรื่องราวของลูกหลานนะคะ ก็น่ารักดีเดี๋ยวเราค่อยพูดถึงตรงนั้นนะคะสำหรับใน episode นี้เราไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าในตอนจบนะคะของตัวละครอย่างหวงเวยเวยนะคะเหวยชิวจือแล้วก็ซูจือโจเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างในเรื่องเธอผู้เปล่งประกายกว่าแสงดาวนะคะ เรื่องนี้เป็นละครดูชิลๆสบายๆเป็นเรื่องราวของความรักความโรแมนติกที่มีความมีแรงบันดาลใจในเรื่องของคนทำงานในเมืองนะคะ เป็นรุ่นแบบวัยหนุ่มสาวที่สร้างเนื้อสร้างตัวกันนะคะ ท่านใดที่ชอบดูแนวเนี่ยแบบเนี้ยแนวให้กำลังใจแนวสู้นะคะ ก็ดูเรื่องนี้ได้เลยนำแสดงโดยคุณแอชิวคายนะคะ รับบทเป็นหันถิง แล้วก็ คุณเซเว่นนะคะ ฐานสงอินรับบทเป็นจี้ชิงค่ะ ก็ทั้งคู่เคมีดีมากเลยนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะ ก็ตอนนี้เรตติ้งของ International ขึ้นมาถึง 8.0 แล้วค่ะ เพื่อนๆต้องตบมือนะคะ เพราะอะไร เพราะเรื่องนี้เริ่มต้นจากที่ 7.4 เองค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ ขึ้นมาเรื่อยๆจนถึง 8 แล้วนะคะ ถือว่ารักษามาตรฐานนะคะ ของความเป็นฐานสงอินเอาไว้ได้ค่ะ ไม่มีเรื่องไหนของเธอที่จะต่ำกว่า 8.0 นะคะเอาล่ะค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าตัวละครที่หวานได้เกริ่นไปนั้นเขาจะมีตอนจบเป็นอย่างไรบ้างเพื่อนๆคงอยากจะรู้เนาะยายเว่ยชิวจือซึ่งเป็นเพื่อนของนางเอกแล้วต่อมาได้แต่งงานกับเซาอี้เฉินนะคะ แฟนเก่าของนางเอกเนี่ยหลังจากแต่งงานกับเซาอี้เฉินไปแล้วพวกเขานั้นเป็นคู่รักแบบไหนกันบ้างนะคะ ก็ณจุดนี้ก็เกริ่นกันนิดนึงนะคะ เป็นบทบาทที่คนก็อยากจะหยุมหัวแบบโอ๊ยรับไม่ได้เลยเพื่อนสนิทแล้วจะมา คาบแฟนเราไปกินอะไรประมาณนี้ <laughs> เว่ยชิวจือนี่ก็แหมเขาก็พยายามทำหลายอย่างเนาะนางก็เหมือนกับทำอาหารบ้างอะไรบ้างนะคะ แล้วก็เอาไปให้เซาอี้เฉินที่โรงพยาบาลอะไรประมาณนี้ละค่ะ แล้วก็เคยถึงกับจงใจพูดถึงจี้ชิงให้ได้ยินด้วย จุดนี้ก็เพียงเพื่อจะทดสอบว่าผู้ชายรู้สึกอย่างไรในตอนนี้นะคะ ยังมีความรู้สึกต่อจี้ชิงหลงเหลืออยู่หรือเปล่าที่เป็นแบบความรักอะไรเงี้ย เพราะเขาเคยเป็นแฟนเก่ากันมาก่อนนะคะเซาอี้เฉินนั้นเป็นคนที่เห็นคุณค่าของความรักนะคะ เขาเป็นผู้ชายที่ดีนะเพื่อนๆ แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรดี รักความยุติธรรมด้วย แม้ว่าจะเลิกลากับจี้ชิงไปแล้วเนี่ย แต่ว่าในหัวใจของเขาก็ยังคงเป็นห่วงจี้ชิงอยู่มากๆเลยนะคะ นอกจากนี้แล้วเขาก็ยังให้ทุนสนับสนุนธุรกิจของจี้ชิงอย่างเงียบๆด้วย แล้วก็แบบ แบบไม่ได้รีบร้อนที่แบบจะคิดมีความสัมพันธ์ใหม่อะไรเลยนะคะ ความสัมพันธ์ใหม่ก็คือแบบเขายังไม่ได้คิดที่จะมีแฟนใหม่ ในทางตรงกันข้ามนะคะ คนที่ชอบจะมาอ่อยๆ แล้วก็เร่งปฏิกิริยาก็ต้องเป็นใหญ่เว่ยชิวจือนั่นแหละค่ะ ซึ่งก็จะดูเหมือนว่ามีความกระตือรือร้นนะคะ ที่จะประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วนั่นก็คือจะได้เป็นแฟนของเซาอี้เฉินสักทีนะคะ จนกระทั่งวันหนึ่งนะคะ ทางด้านของยังไงดีฝ่ายชายนะคะ คือเซาอี้เฉินเนี่ยแฟนอดีตแฟนของจี้ชิงนั้นได้มาเห็นความสัมพันธ์ดีๆนะคะของจี้ชิงแล้วก็หันถิงในตอนที่พวกเขานั้นอยู่ด้วยกันค่ะ ในที่สุดแล้วนะคะเซาอี้เฉินนี้ก็เลยอ่ะเปิดใจยอมรับนะคะ คนอื่นเข้ามาในหัวใจนั่นก็คืออ่ะลองดูกับเว่ยชิวจือแล้วกันนะคะ พวกเขาทั้งสองคนเนี่ยมีบุคลิกที่คล้ายคลึงกัน แล้วก็คิดเหมือนกัน แล้วก็แสวงหาสิ่งที่คล้ายคลึงกัน ดูเหมือนว่าคือพวกเขามีเป้าหมายเหมือนกันนะคะ ก็ณจุดนี้ดูเหมือนว่าเซาอี้เฉินกับเว่ยชิวจือนั้นเข้ากันได้อย่างลงตัวเลยค่ะ ก็ถึงขั้นที่แบบแต่งงานกันนะคะ แต่ทีนี้หลังจากการแต่งงานไปแล้วมันกลายเป็นโศกนาฏกรรมค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าสิ่งที่เซาอี้เฉินมองเห็นว่าตายแล้วบุคลิกคล้ายคลึงกัน แล้วก็เป้าหมายคล้ายคลึงกัน มันเป็นการเสแสร้งของเว่ยชิวจือจริงๆแล้วเว่ยชิวจือไม่ได้ชอบแบบนั้น แล้วก็ไม่ได้มีเป้าหมายอะไรแบบนั้นเหมือนเซาอี้เฉิน แต่ทำไปเพื่อที่จะชนะใจเซาอี้เฉินนั่นเองนะคะ แล้วยายเว่ยชิวจือนะคะ จะเป็นผู้หญิงที่มีปมในใจค่ะ ก็คือนางอ่ะเคยเห็นในช่วงที่จี้ชิงนั้นคบกับเซาอี้เฉิน แล้วก็ได้เห็นถึงความดีนะคะ หรือว่าสิ่งต่างๆที่เซาอี้เฉินนั้นทำให้กับอี้ชิงอ่ะนี่ตัวเองอ่ะก็มักจะทำการทดสอบฝ่ายชายค่ะเพื่อนๆ โดยที่นางก็เชื่อว่าการทดสอบโดยการทำตัวแบบไร้เดียงสาประมาณว่าแค่แบบทำไปแบบนี้ตรงๆเลย เหมือนในตอนที่จี้ชิงเคยทำตอนนั้นแล้วอะทางด้านของฝ่ายชายนั้นจะดูแลนางอย่างไรจะทำอย่างไรนะคะ ก็คือมีความกังวลว่าเมื่อไหร่นะตัวของนางเองเนี่ยจะได้เข้าไปแทนที่ตำแหน่งของจี้ชิงในหัวใจของเซาอี้เฉินได้นะคะ <laughs> ณจุดนี้ก็เลยทำให้ยายเว่ยชิวจือนั้นก็ยังคงมีการติดต่อนะคะกับทางด้านของเว่ยเต๋อด้วย แล้วก็ใช้อิทธิพลของลุงของเว่ยเต๋อนะมาช่วยทางด้านของเซาอี้เฉินนะคะทำงานแบบ เรื่องงานที่โรงพยาบาลชิงกังนั่นแหละค่ะ ก็เป็นการสนับสนุนนะคะสายอาชีพของเซาอี้เฉินอย่างเต็มที่เลย แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ พฤติกรรมอย่างนี้ค่ะมันไม่ใช่สิ่งที่ฝ่ายชายก็คือเซาอี้เฉินผู้ที่มีความภูมิใจภาคภูมิใจในตัวเองอย่างเขานะคะเขาก็เป็นแบบผู้ที่ประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสามารถในอาชีพการงานด้วย เขาก็ไม่ได้อยากจะใช้ เส้นใช้สายอะไรแบบนี้นะคะ มันไม่ใช่ความปรารถนานั่นเองค่ะ ซึ่งตัวของเซาอี้เฉิงเองนะคะ ความรู้สึกของเขาที่คบมา 4 ปีกับจี้ชิงเนี่ย เขานั้นมีความรู้สึกลึกซึ้งนะคะ แม้ว่าความสัมพันธ์ของพวกเขามันจะพลิกผันไปแล้ว แต่ว่าเซาอี้เฉิงนั้นก็ยังคงเก็บมันไว้ในส่วนที่ดีๆนะคะ เป็นความทรงจำดีๆของชีวิตของเขานะคะคือความรักของเขากับจี้ชิงเนี่ยที่เคยผ่านมามันเป็นแบบโอ้ยวัยรุ่นมากเลยวัยรุ่นที่แบบตั้งใจจะสร้างครอบครัวด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเต็มไปด้วยความร้อนแรง แล้วก็ จิตใจบางทีก็มีความแบบเขาเรียกว่าอะไรดี มีความเข้าใจซึ่งกันและกันก็จริง แต่ว่าก็ไม่ได้มั่นคงมากนะจุดนั้นนะคะ เพราะต่างคนต่างก็ยังคงมีจุดมุ่งหมายเป้าหมายที่แบบไม่เหมือนกัน แล้วก็ไม่สามารถจะแบบมาบรรจบกันในช่วงเวลาที่มันพอเหมาะพอเจาะได้นะคะ จี้ชิงเองก็มีจุดยืนที่ไม่เหมือนใครในใจของตัวเธอเองเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยการเข้ามาในชีวิตนะคะของเซาอี้เฉินโดยเว่ยชิวจือเนี่ยมันเป็นเพียงแค่การเติมเต็มช่องว่างเท่านั้นเอง แต่ว่ามันไม่ใช่ความรักที่แท้จริงสำหรับเซาอี้เฉินค่ะ นี้หลังจากการแต่งงานไปนะคะ ชีวิตการแต่งงานความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ไม่เข้มแข็งนะคะ ถึงแม้ว่าเว่ยชิวจือจะพยายามอย่างเต็มที่แล้วเนี่ย แต่อย่างไรก็ตามก็จบลงด้วยการหย่าร้างนะคะ เพราะว่า ยายเว่ยชิวจือมันเป็นผู้หญิงที่อยากจะแบบชอบทดสอบผู้ชายแต่งงานไปแล้วก็ชอบทดสอบสามีประมาณเนี้ยว่าตัวเองนั้นเข้าไปอยู่ในใจของเซาอี้เฉิง 100% หรือยังแต่ตัวเองก็ดันทำตัวทุกข์เองเพราะว่า ยายเว่ยชิวจือรู้สึกว่าเซาอี้เฉินไม่เคยลืมจี้ชิงเลยนะคะแล้วก็คิดไปว่าจี้ชิงนั้นเป็นความรักแท้ในหัวใจของเขาก็เลยมีเรื่องราวทะเลาะเบาะแว้งกันนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นนะคะคู่รักที่แต่งงานกันโดยขาดความรักที่แท้จริงเป็นรากฐานของการแต่งงานเนี่ยพวกเขาก็ถึงจุดสิ้นสุดนะคะเพราะฉะนั้นคู่นี้แต่งไปแล้วก็เลิกกันนั่นเองนะคะ ก็สรุปนิดนึงว่าเว่ยชิวจือกับเซาอี้เฉินนั้นนะคะก็มีความเหมาะสมกันในบางแง่มุมแต่เป็นความเหมาะสมที่ฝ่ายหญิงนั้นเป็นผู้ที่เสริมแต่งขึ้นมานะคะแต่ว่าค่ะชีวิตพื้นฐานแล้วมันต้องมีความรักนะคะถึงจะแต่งงานกันแล้วอยู่ด้วยกันแบบยั่งยืนได้แต่การแต่งงานของพวกเขานั้นถูกกำหนดให้เป็นโศกนาฏกรรมแห่งความล้มเหลวก็เพราะว่าพวกเขาขาดความรักเป็นรากฐานนั่นเองนะคะมาที่ตัวละครหวงเหวยเหวยกันบ้างนะคะนางนั้นก็มีคนนี้ตัวละครตัวนี้ <laughs> ชอบเรียกนางติดจากไอ้จีนคอสตูมโบราณนะเพื่อนๆอย่าถือสาหวาน ก็ตัวตนที่แท้จริงของหวงเหวยเหวยนั้นนะคะก็เปิดเผยออกมาแล้วเช่นเดียวกันเนาะก็ปรากฏว่าตัวละครตัวนี้ก็แสบแสนค่ะ ก่อหลายเรื่องเลยนะคะก่อเรื่องอยู่เบื้องหลังอยู่เป็นประจำเลยแล้วก็ใช้ประโยชน์จากโอกาสในที่ทำงานค่ะเอาข้อมูลนะคะภายในบริษัทนี้ไปนู่นหมดเลยนะคะไปแจกจ่ายให้กับไอ้พวกที่เป็นศัตรูกับบริษัทอะไรประมาณนี้นะคะในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยไอ้พฤติกรรม แย่ๆอย่างนี้ของหวงเว่ยเว่ยก็ถูกเปิดเผยขึ้นมาค่ะในที่สุดแล้วนะคะจี้ชิงก็ได้เห็นใบหน้าที่แท้จริงของหวงเว่ยเว่ยว่าเอ้าเป็นคนแบบนี้นี่เองเป็นคนไม่ดีนั่นเองนะคะทีนี้ตัวละครซูจือโจค่ะก็เป็นตัวละครที่มาช่วยพลิกสถานการณ์ให้ดีขึ้นนะคะแล้วก็ในที่สุดแล้วเขาก็ได้พบกับคนที่ทำให้หัวใจของเขาเต้นแรงจริงๆนะคะความสัมพันธ์ของเขากับหุ้นส่วนใหม่นี่แหละค่ะกำลังพัฒนาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะแม้ว่าเขานั้นจะมีประสบการณ์พลิกผันไปมามากมายแล้วก็ไม่น่าเชื่อบนเส้นทางของการเป็นผู้ประกอบการนะคะซูซือโจนี้เป็นคนแรกของเรื่องที่มาชวนนางเอกของพวกเรานั้น เจียนะคะเรียกเป็นรุ่นพี่ไงมาทำบริษัทกันเถอะนะคะในที่สุดแล้วนะคะตัวละครตัวนี้ประสบความสำเร็จทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องความรักนะคะเขาก็มาเจอหุ้นส่วนชีวิตครึ่งหนึ่งนะคะอีกครึ่งหนึ่งของเขาเรียบร้อยนะคะทั้งหมดในแบบเรื่องราวในนี้นะคะก็จะเปิดเผยให้เห็นถึงความซับซ้อนทางอารมณ์แล้วก็ความจริงในเรื่องของความรักนะคะบวกกับอาชีพการงานแล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลแต่ละคนอย่างลึกซึ้งเลยนะคะบางคนก็มีอารมณ์ที่มันถูกพันธนาการเอาไว้เรียบร้อยแล้วแบบว่ามีความยึดมั่นถือมั่นมากๆบางคนก็เลือกทางเดินของชีวิตที่แบบมีความสับสนบางคนก็รู้ว่ามันต้องสับสนแต่ก็เดินไปเราก็จะเห็น <laughs> ตัวละครบางตัวทำแบบนั้นนะคะเมื่อตัวเองบางอยู่ในสถานการณ์ที่แบบความสัมพันธ์มันมีอิทธิพลต่ออาชีพหรือว่าอาชีพมีอิทธิพลต่อความสัมพันธ์ด้วยค่ะก็เพราะฉะนั้นตัวของทางเลือกแล้วก็ความสับสนเหล่านี้นะคะมันก็เป็นตัวกำหนดเส้นทางชีวิตของตัวละครเนาะในท้ายที่สุดแล้วนะคะเราก็จะได้เห็นถึงสัจธรรมนั่นเองค่ะว่าการเสียสละนะคะแล้วก็ความสมหวังในความรักบางทีมันก็ไม่ได้ไปด้วยกันเนาะมันสวนทางกันนะคะคนที่เสียสละมากก็คือต้องเสียสละแม้กระทั่งสิ่งที่ตัวเองรักหรือไม่ก็เสียสละแม้กระทั่งแบบ คนที่เราคิดว่าดีแล้วอะไรเงี้ยเป็นแฟนเราเราก็ต้องแบบบางทีมันไม่ใช่คู่กันจริงๆเนาะแล้วก็มีเรื่องราวของความเจ็บปวดแล้วก็ความสุขในชีวิตสมรสก็อย่างคู่ของนางเอกของพวกเราเนี่ยก็มีความสุขในการที่ใช้ชีวิตคู่กับหันถิงแต่ว่าคู่ของเซาอี้เฉินกับเว่ยชิวจือนี้ก็ถือได้ว่ามีความทุกข์นะคะหลังจากที่แต่งงานกันไปนะคะนอกจากนี้ยังมีแง่คิดในเรื่องของความไว้วางใจแล้วก็การทรยศในส่วนของการมีความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลนะคะอารมณ์ของคนเราเป็นสิ่งที่ลึกซึ้งมากๆเลยแต่ต้องเป็นสิ่งที่พวกเราต้องฝึกที่จะควบคุมด้วยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้โลกปัจจุบันมันมีสิ่งน่าดึงดูดมีสิ่งเย้ายวนเยอะอะไรประมาณนี้ <laughs> ก็บางทีเงินก็เป็นตัวหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะที่ทำให้แบบดึงดูดอะไรบางอย่างเข้ามาหาเราเนาะก็ดึงดูดทั้งสิ่งที่ดีแล้วก็ไม่ดีเพราะฉะนั้นก็ต้องรู้จักควบคุมนะคะทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจของเราให้ดีนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ